สวัสดีครับพบกับผมปื้มปิ่มนะครับอีกเช่นเคยครับก็วันนี้เราจะมาทำรายการเกี่ยวกับ What The ดวงนะครับ
EP แรกของเรา รายการนี้จะเป็นรายการที่เอามาวัดดวงของเราสองคนว่าเราจะได้ทำอะไรในการสุ่มดวง รายการเนี่ยเราจะสุ่มทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่นของใช้หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราทำในรายการ What The ดวงนี้เราจะทำการสุ่มทุกอย่างเลยฮะเพื่อตรวจสอบว่าดวงเรามันเป็นประมาณไหนยังไง
ใช่ครับ ครับแต่ EP แรก EP นี้ก็คือการทำอาหารเนาะจะมาสุ่มวัตถุดิบหลักอาหาร5หมู่แล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็จะมีแบบของปริศนาเล็กๆน้อยๆครับก็ดูกันว่าดวงใครแบบจะดีที่สุดโดยที่เราจะใช้รูเล็ตในแอปนะครับจะมีโปรตีนผักผลไม้เครื่องปรุงไขมันแล้วก็ XO ก็จะเป็นของปริศนานะครับแล้วก็มันจะมีให้เพื่อนหาให้
ใช่ซึ่งการให้เพื่อนหาให้ก็คือสมมติผมสุ่มได้ให้เพื่อนหาให้ปื้มก็สามารถเลือกอะไรก็ได้มาให้ผมกินหรือว่าผสมไปในอาหารที่เราทำในวันนี้ฮะ
ครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็ที่เป็น XO ก็คือเป็นของปริศนาถ้าผมสุ่มได้ XO ผมก็จะต้องไปสุ่มในเครื่องของจุนแต่ถ้าจุนสุ่มได้
ใช่แล้ว
XO ผมจุนก็ต้องมาสุ่มในเครื่องของผมประมาณนั้นแล้วประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลย
สุ่มในเครื่องปื้ม ประมาณนั้นเลยครับ
โอเคครับแล้วก็มันก็จะมีแบบไม่ได้กินนะครับก็คือไม่ได้วัตถุดิบในหมู่นั้นโอเคครับก็เดี๋ยวมาลองกันเลยเอามาหาวัตถุดิบหลักก่อนนะครับก็โปรตีนนะเดี๋ยวจะให้จุนหมุนก่อนนะ
โอเคผมสุ่มโปรตีนก่อนนะโหไอโฟมึงนี่นะ <laughs> อยู่ติดกันด้วย โอ้โห ไอโอไอโอติดกันนะ
โอเคครับก็ได้ XO มานะครับก็เดี๋ยวจะให้จุนออกไปสุ่มข้างนอก
มาเล่นสองซ้ำเดี๋ยวเลย
โปรตีนไม่เจอแล้วใน XO อ่ะ
กูมีโปรตีนกินแล้วแหละสีสมัยปลาร้าเหรอโอ้จน
โอเคครับได้ปลา
ผมได้โปรตีนมาแล้วซึ่งมันก็ไม่ใช่โปรตีนหรอกนะ
ได้ปลาร้ามานะครับก็โอเคต่อไปเป็นโปรตีนของผมนะ
ส่วนตีน <laughs> ไม่ใช่โปรตีนแล้วนะ
โอเคมาเดี๋ยวลองหมุนกัน
ในโออยู่หาเลยนะ
เฮ้ยเอาจริง
ไม่ได้
ได้
เดี๋ยวแซลมอนว่ะ
โอ้ยเอาดีตัวอย่างคนดวงดี
แซลมอนกับปลาร้าอีกแล้วอ๋อ
โอเคครับผมได้แซลมอนไปนะครับก็โอเคมาต่อไปเป็นหมวดหมู่ของผัก
เดี๋ยว
ไม่สุ่มให้ใช่ไหม
ให้ปื้มเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ สับกันบ้างสับกันบ้าง
โอเคไหมมันจะคืออย่างนี้
สุ่ม ไม่โอติดกันแน่
ไม่ติดแล้ว
เพื่อนเลือกให้หานะหาอยู่นะ <laughs> คณะชัวร์
กูได้ของดีเลย
คณะว่ะแซลมอนกับคะน้า
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ให้มาผมต่อนะ1 2 3คะน้าว่ะสเต
ได้ขนาดนั้น มีในหัวแล้วมีในหัวแล้ว
สุ่มรูเล็ตใหม่ก็จะตก XO เลยแล้วดูเฮ้ยเขา
แค่ไหน
โอ้โห ดีแล้วกันละ
เดี๋ยวแล้วมึงได้ปลาร้าซ้อน3 อันเป็นไงวะ
XO อีกรอบ
อ่ะ โอเคครับจุนได้ XO ไปรอบที่2แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า
โอ้เดี๋ยวมาดูกัน
จะสุ่มได้อะไร
ทำไมคนคิดเกมมันต้องมาโดนอะไรอย่างนี้ตลอดเลย3 3 3 2 1ผมมากระปีกดอกนี่ไม่ได้นะว่าไอ้เนี่ย
ปลาร้า
โอ้เปอร์เซ็นต์
ตีชุย
วิตามินซีจะบอกนะ
กาโตะ
เฮ้ยอ๋อนี่วิตามินซีแหละ นมวิตามินซี
เค็มเปรี้ยว
ต่อไปเลย ใครสุ่มก็เหมือนกันไม่ได้อยู่ที่เครื่องนะ
ต่อไปก็เป็นหมวดหมู่ผลไม้ครับป่ะมาดูกัน
ไม่ได้อยู่ที่ใครเริ่มก่อนแล้วเนี่ย
สลับ
มาลองชุบมา เรียบร้อยกูเริ่มก่อนอยู่ดีแหละ มาดูสองซ้ำ
โอ้ยก่อน
ทุเรียนเหรอ เฮ้ยโอ้โห
เอาเรื่องเลยทุเรียน
ทุเรียนปลาร้าอะไรนะสมองกูจำไม่ได้แล้วอ๋อ
สีเด็กไม่ได้เลย
ไม่โอ้โหไอ้โกสองรอบอะไรวะ
โอเคครับมาเติมต่อเลย
หัวเราะที่ชั่วร้ายมากเลยล็อกผมมัน
อุ้ย
ไม่ได้หรอกเหี้ยรถ
ไม่ได้เลย เขาเพื่อนเรื่องนี้แฮแล้ว โอ้ยโล่ง
ไป ไปงั้น
โอเคครับผมได้สับปะรดไปนะครับโอเคมาต่อ
อ่ะต่อหมวดคาร์โบไฮเดรตกันนะ มา
ต่อยาวไปยาวไป
ใครเริ่มก่อนก็เหมือนกันแหละตอนเนี้ย
มีแค่เท่ากันตัว
เฮ้ยไปดู
ผัดกัน
ครั้งนี้ชนะเหรอ คนแพ้มันได้จังแม่งอ่ะครั้งแรกคนแพ้มันดูไม่ดีไง
เอ้า
มึงก่อนเลยก็ได้ลง XO เพื่อนเลือกเรียบร้อยไม่ได้อะไรเฮ้ยจะไม่ได้แดกเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า โอ้โห
ครัวซอง
เข้ากันตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ยังครัวซองกันแล้ว โอ
ใส่ทุเรียน้ โอ้
โอ้
โห
เรา
ไปสุ่มมั้ย
ได้วิ่งแล้วแหละ
มึงเข้าห้องน้ำเหรอ เฮ้ยไม่ต้องมีบทลงโทษอะไรแล้วเนี่ยนี่บทลงโทษตัวเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ข้าวกล้องถั่ว โอ้โหแต่ละอัน เห็นไหมบอกแล้ว
โอ้แล้วก็ดวงดีนะ
สุ่มก่อนสุ่มหลังไม่เกี่ยว
โอเคครับก็ต่อไปเป็นหมวดของไขมันนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกัน
A few moments later.
โอเคครับผมได้มาการีนไปนะเป็น <coughs> ไขมันนะฮะก็โอเคดูต่อไปของจุนนะ
หนึ่งสองสาม
ต้องเห็นชัดๆเลย
ไก่เปล่าแค่บวกมาสวยขนาดไหนนะเฮ้ยกูว่าใช่ใช่จริงๆนะไม่ได้แดกไปแล้ว
XO ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
อย่างนี้กระดิ่ง XO
ก็ จุนไม่ได้แดกไปนะครับก็โอเคครับ
ตอนนั้นหมดหมูผมก็หายไปอันนึง
หมูจุนก็จะหายไปอันนึง
แต่จริงๆตก XO หมดหมูก็หายไปอยู่ดีแหละ
โอเคครับต่อไปเป็นเครื่องปรุงนะครับมาดูกันหมุนสองรอบเครื่องปรุง
ไม่จะบอก XO ไม่ใช่ ตก XO สักท
โอ้ยแก๊สเลยได้
ี
XO ไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสุ่มได้อะไรนะ
อะไร ไม่มีบทจังวะ อะไรก็ได้ โอเคเอามะเขือเลยนี่20 เมตรอ่ะเฮ้ย ถั่วเน่าแล้วล่ะ
เน่า
โอ้โหในพริกละเกินในพริกละเรียบร้อยอร่อย
โอเคครับผมได้พริก20 เม็ดไปนะครับเป็นเครื่องปรุง
โคตรเอาเลย
เอาเรื่อง
อีกรอบ
โอเคครับอีกรอบหนึ่งนะ ต้องหมุนสองรอบในโหมดเครื่องปรุงนะฮะ เอ็มร้อยเอา
อ่ะจริงเหรอเฮ้ยเอ็มร้อยเครื่องปรุงเหรอมึงใส่ทำไมโอ้โห
เฮ้ย ดูไปไหน
ได้เครื่องปรุงไงเครื่องปรุงมันจะเอาอะไรก็ได้
เป็นน้ำตาลดิ
คือน้ำตาลเนี่ย
เอ็มร้อยนะครับเฮ้ยมันจะเข้ากับแซลมอนไหมเนี่ย
ร้อย เครื่องปรุง
ก็ยังไม่ได้อัด ไม่เป็นไรของกูโชว์ไง
วางยากูอะไรเนี่ย ของมึงไม่อ่านของกูอ่านเดเหมือนมึงอยากแบบแบบเจาะจงแบบเข้าไปดูสเระอะ
ประจาน
ไอ้กูติดกันอีกแล้ววะ โอ้ยอยู่ตรงนี้อันเดียวก็โดนเหรอจริงเหรอเฮ้ยผมไม่ด่าเท่าไหร่แล้วต่อไปกันเนี่ยกูเอาไอ้โก้ เอาดีกว่า เนี่ยไอ้สมุนไพร
สูงดิ
โอ้ยยาน้ำดำนี่น่าจะเป็นอันที่อยากได้ที่สุดก็ไม่เคยกิน
ไม่ได้เลย
อะไรกะปิจริงปะกะปิปลาร้าทุเรียนโอ้โหใช่ข้าวไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ของที่กินได้หรือเปล่าแล้วอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับเรามาสุ่มแบบสุ่มเล่นๆให้ดู
ไม่เล่นเล่นดิ
สัตว์เอ้ย
มีบทลงโทษเลย
นี่ไง โหดร้ายโหดโหดทุกอันเคยเจอมาแหละ สมมติของเอ็มร้อยอ่ะก็ผู้หญิงนี่เฮ้ย เอ็มร้อยดีกว่านะ
เรียบร้อยเดี๋ยวคนก่อน
คือขวดเลย ล้ำ
ของผมก็จะมีแซลมอนคะน้าแล้วก็มาการีนผลไม้ก็จะเป็นสับปะรดเครื่องปรุงก็จะเป็น M150 กับพริก20 เม็ดแล้วก็มาการีนบอกไปแล้วครบละ57อย่างโอเคครับ
มาการีนไปแล้ว ผมได้โอ้โหได้ปลาร้าได้กะปิได้ทุเรียนครัวซองได้กาโตะแล้วก็ได้วิตามินซีโคเนี่ยครบละเพราะอันนึงไม่ได้แดก
เพราะว่าเราไม่ได้แหละ6อย่างนะครับ โอเคไปดูกันว่าอาหารของเราแต่ละคนจะออกมาเป็นไง
2,000 years later.
ปื้ม สุดจัดกะปิ อะไรวะ แล้วก็ผ่ากลางครัวซอง แล้วก็เข้ามือแล้วก็ไปโรงพยาบาล เอามา มือมึงสกปรก
กูล้าง
แต่แบบที่ไม่ใช่มือกูสกปรกวะ ไอ้สัสโอเคผมจะมาเริ่มทำกันนะปลาร้าแต่ผมต้มปลาร้าไว้แล้วเพราะว่า ไม่แน่ใจมันพยาธิหรือเปล่าแล้วก็มีกะปิ M150 วิตามินซีแล้วก็ครัวซองกับทุเรียนนะครับ โหแต่กลิ่นกะปิแม่ง
เฮ้ย
เราจะเอามาปาดเป็นแบบ butter cake อะไรเงี้ย
แมวเนี่ย
โอ้ย อ๋อ ทำอะไร เก็บมันนะเดี๋ยว
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
ก็ถ้าอาทิตย์หน้าผมหายไปก็
รับรู้เอาไว้
เจอกัน ก็จงจำไว้ว่า กูไม่อยู่แล้ว เมนูไงสุดโปรดตั้งไงมา ก่อนที่เราจะเอาลงครัวซอง โอ้ยสีก็ไม่น่าจะกินได้ ที่พิมพ์คนทำ คุณเหลือเวลาอีก10 นาที คุณต้องรีบจัดจานแล้ว โอ้โหกลิ่นทวีคูณ โอ้โห ยังไม่ได้กินเลยอ้วนแล้ว
ต่อไปก็ตามผมนะก็เดี๋ยว มาดูกันว่าผมจะทำอาหารออกมาเป็นไง
เริ่มโดยการ ปาด butter ลงไป
มาการีน
นั่นแหละ butter cake มาการีน
มาการีน butter cake คนละอันกัน
จ้า ต้องการร้อนขนาดไหนเนี่ย เสียง ทำไมดีนะครับ เสียงมา
ได้อยู่นะ
หรือเป็นได้ก็เหี้ย เพราะว่า ตัวควงกระทะไปร่อนไปแล้วซ้อนครับ ใช้มือ ไม่อะ จะได้เอาไหมเอานั้นมา ใส่จานเลยไม่ได้ ไม่ใช่เซรามิกจานพลาสติกแข็ง พักก่อนพี่สาวไม่พักดิปวดเดี๋ยวใส่แม่ก่อน เอาละครับจังหวะนี้ครับ ไปละ ยังไม่ทันเริ่ม ไอ้เชี่ยเอ้ย ทำไมพักก่อน ฮะ ไม่เป็นโควิดนะครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยเอาว่ะมีสีสันนะโอ้โหดูดิ หมายถึงอันเนี้ยนะใช่ มีสีสันจัดๆชิมกันเลยไหม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายห้องไปลองที่ที่มันเสียงดังได้เนาะเพราะเดี๋ยวตอนนี้เราเสียงดังได้ไม่ค่อยเยอะมันเป็นห้องครัวแบบรวมเนาะก็เดี๋ยวเราล้างของล้างอะไรเดี๋ยวไว้เจอกัน
โอเคครับ เจอกันโนอะไรแล้วแต่ ความน่ากินมันดีจริง
เชื่อไม่ได้ โอ้ยมันลง หลังไอ้สัสอ๋อกิน
ยืดด้วยเอาไปไว้เต็มแขนแล้วเต็มแขน อร่อย
โอเค
หมับ
โอเคครับก็หลังจากที่เราไปทำอาหารมากันแล้วนะครับ
ก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลย
<laughs> ก็ของเราก็จะมีอาหารตามดวงนะ What The ดวงนะฮะก็ของจูนก็จะเป็นครัวซอง
ครัวซองยาพิษครับ
โอเคมาของผมก็จะเป็นข้าวกับแซลมอนเนาะง่ายๆซึ่งมันปรุงอะไรเยอะไม่ได้มันอาจจะไม่อร่อยก็ได้ต้องไปดูกันว่าของใครอร่อยก็เริ่มจาก
เริ่มจากคิงเนี่ย
เริ่มจากที่คนที่ดวงดีที่สุดก่อนได้กินนะ
เราต้องเริ่มจากฮาหรอก ใช่นะโหเฮียมันทำจมูกกูบอดไปแล้วอะ หรือว่าพริกมันทำจมูกกูบอดเนี่ยเฮ้ยกรอบอะ
กรอบดิ
เสียงโคตรเบ้อ
โอเคครับทุกอย่างในหนึ่งคำนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง เอาตรงๆไหม
อร่อย
เผ็ดเนาะ
ฮะ
เผ็ดน้ำ
อ๋อเอาแน่นอนนี่เฮีย
ผมจะอร่อยลองชิมดู
เดี๋ยวลองชิมดู
อันนี้ขอไม่ลอง
เดี๋ยวลองชิมดู มันอร่อยอยู่แล้วแหละ
แต่อร่อยอร่อยรวมกันโอเคอยู่ไปรอดอยู่
กลิ่นโอเคตั้งแต่แรกแล้วไอ้สัส ผักผัดกับพริกกูก็จิ๊บ
แต่ของมึงมีน้ำมันหอยไง
น้ำอะไรนะ
น้ำมันหอย
อ๋อน้ำหอย
กับซีอิ๊ว
น้ำร้อยน้ำร้อยน้ำร้อยมั่ง
เพิ่มรสชาติไหมเพิ่มรสชาติไหมเปิด
ไม่เป็นไร ไปแล้วนะครับ
มันแบบ ไอเนี้ยมันไปตัดเพื่อนเลยแต่อันเนี้ยโอเคเว้ยแต่แบบอันเนี้ยมันไปตัดเพื่อน
กูว่ามีก็ดีนะสับปะรด
แต่ถ้ามันไม่มี
มันทำให้ไม่เผ็ดมาก
มันไม่ควรมีM100 เอาตรงๆนะ นี่แก๊สเลยเนี่ย
เครื่อง ก็เครื่องปรุง
จับได้ไงก็ปรุงเป็นM100ดีไหมโอเคครับจบไปกับแซลมอนตามดวงนะฮะก็เดี๋ยวมาดู
ส่วนผสมก็คือ
กูว่า คนดูอ้วกแตก
<laughs> ส่วนผสมคือ
อาหารเด็ก
อ้วกอ๋อไม่ใช่มีกะปิปลาร้าทุเรียนM150แล้วก็
กาโตะแล้วก็วิตามินซี
กาโตะแล้วก็วิตามินน้ำวิตามินซี
แค่นี้แหละ
ครับ <laughs> มีเท่านี้แหละ
เฮ้ยเต็มคำ
มึงกล้าไหม <laughs> เราจะเปิดให้เขาดูนะ
ไม่ เชฟขอไม่ชิมนะครับ
เทจานขว้าง อันนี้ผมก็ขอไม่ชิมนะครับ <laughs> ไม่ได้ไง
ไฟบังคับ โดนแล้ว
โหอันนี้เน้นกันนะ โหแค่กลิ่นก็ปวดหัวแล้ว
3 2 1
<laughs> เอาละครับ
เริ่มเองเลย
ดูนะดูนะ
พอมึงอย่ายื้ออย่ายื้อกินเลย
<laughs> หอมชื่นใจโอ้ โอ้โห
อร่อยอะ ของน้ำมีนะมึง
กัดโดนกะปิก่อนแล้วแบบ
อร่อย
อื
ครับ
เฮียอะไรล่ะ หมาไม่แดกไอ้เฮียเอ้ย
คนก็ไม่กินใครมันจะกินอย่างนี้
อ๋อจะบอก กลิ่นมันขำปากแบบกลัวน้ำก็ไม่หายอ่ะต้องแปรงฟัน
เป็นคำ โอเคครับก็วันนี้คนที่ดวงซวยที่สุดก็เป็นชุนนะครับ ก็
โอ้โหอย่าเรียกว่าซวยที่สุดเรียกว่าไม่มีเลยตั้งแต่เริ่มรายการมาเนี่ยไม่มีเลย
ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ช่องPluemPrimด้วยนะครับกดติดตามกันมาและอย่าลืมคอมเมนต์ถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์ให้กับพวกเราPluemPrimด้วยนะครับกระทืบไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย